GPX เปิดตัว New GPX Demon GR 200R ชูคอนเซปต์ The Speed of Demon ปลุกปีศาจสายพันธุ์สปอร์ต ขอราคาช่วงเปิดตัว 76,500 บาท GPX Thailand เปิดตัว Sport Full Fairing คันใหม่ล่าสุด New GPX Demon GR 200R ผ่านทาง live stream บนโซเชียลมีเดียให้เหล่า biker จากทั่วทุกมุมโลกได้ยลโฉมกันเป็นที่เรียบร้อย โดย New GPX Demon GR 200R คันนี้ มาในรูปโฉมสุดสปอร์ตแบบเต็มคัน ที่ผ่านการคิดค้นและออกแบบมาใหม่หมดทั้งคัน ในคอนเซปต์ The Speed of Demon ปลุกปีศาจสายพันธุ์สปอร์ต มาพร้อมขุมกำลังพิกัด 200 ซีซี 4 จังหวะ SOHC เครื่องยนต์เทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานยูโร 4 มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำที่ออกแบบมาให้หม้อน้ำมีขนาดใหญ่ หายห่วงเรื่องการระบายความร้อน มาพร้อมเกียร์ 6 สปีด กับความมันที่สั่งได้ด้วยมือคุณ ในกำลังแรงบิดสูงถึง 17.2 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที บนโครงสร้างตัวรถแกร่งแบบเฟรมถักที่มีความแข็งแรงทนทาน สามารถรองรับต่อความเร็วสูง และช่วยคงความ balance ของตัวรถได้ในทุกองศาการขับขี่ ขับเคลื่อนด้วยโซ่ DID ขนาด 428 แบบมี O-ring ช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของโซ่ให้ยาวนานกว่าแบบธรรมดาถึง 3 เท่า จุดเด่นที่ชวนสะดุดตาของรถคันนี้คือ การออกแบบระบบไฟรอบคันให้เป็นแบบ Full LED ในดีไซน์ล้ำแห่งอนาคต กับไฟหน้าที่ออกแบบให้ออกมาจากบริเวณด้านข้างของตัวรถอย่างโดดเด่น มีไฟ Daytime Running Light มาให้บริเวณด้านหน้า ไฟท้ายไฟเบรก ดีไซน์เป็นเส้นสุดล้ำ และไฟเลี้ยวรูปทรงรับกับตัวรถที่สำคัญ ยังมีไฟฉุกเฉินติดมาให้อีกด้วย โดยระบบไฟรอบคันที่ให้มานั้น มีค่าความสว่างคมชัดในทุกช่วงเวลา ช่วงล่างของ New GPX Demon GR 200R ที่มากับโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ และโช้คอัพหลังเดี่ยว จากแบรนด์ YSS มาตรฐานคุณภาพระดับสากล สามารถปรับค่า preload ได้สูงสุดถึง 7 ระดับ เพื่อรองรับรูปแบบการใช้งานของผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน ทำงานร่วมกับกระเดื่องทดแรงหรือ multi-link ให้สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และให้ความนุ่มนวลในทุกการขับขี่มากยิ่งขึ้น พร้อมเสริมความมั่นใจในการเบรกด้วยดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ ทั้งเรือนไมล์หรือหน้าจอ แสดงผลแบบ Full Digital LED Meter ดีไซน์ล้ำทันสมัย บอกข้อมูลได้อย่างคมชัดและครบครัน ทั้งมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ ระบบ Odometer และยังมาพร้อมกับระบบ Setting แบบ Soft Touch Technology ที่เพียงแค่แตะหรือสัมผัสเบาๆ ที่ข้อความ Adjust หรือโหมด บริเวณด้านล่างของหน้าจอ ก็สามารถตั้งนาฬิกาบอกเวลา หรือตั้งทริปการเดินทางได้ New GPX Demon GR 200R มีมาให้เลือกด้วยกันถึง 3 เฉดสีได้แก่ สีดำ สีแดง สีเทา มีการรับประกันเครื่องยนต์ให้นานถึง 3 ปี หรือ 30,000 กิโลเมตรอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ New GPX Demon GR 200R คันนี้ สามารถชมตัวจริง หรือจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ที่ตัวแทนจำหน่าย GPX ทุกสาขาทั่วประเทศ